ค่ะ สวัสดีค่ะ วันสบายนะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่อง การทำ YouTube เป็นครั้งแรก แต่ก็ทำช่องมานานแล้ว แต่ว่าเพิ่งมีแรงบันดาลใจ เห็นเพื่อนๆใน YouTube ทำงาน ทำช่อง YouTube ค่ะ ก็เลยอยาก อยากทำเหมือนเขา เพราะว่าทำผมก็ใจก็รักอยู่นะคะ ทำผมเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้มันก็ยังไม่ได้ทำค่ะ ยังต้องปรับปรุงร้านรอช่างอยู่ค่ะ เพราะว่า เพราะว่าปิดร้านนาน ตอนนั้นช่วงนั้นก็ไม่สบายด้วยค่ะ แล้วก็ปิดร้านนานไป หน้าต่างมันก็โดนปลวกกินนะคะ ก็ต้องต้องปรับปรุงหน้าต่างใหม่ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องทำ YouTube ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันว่างก็เลยอยากทำ YouTube แต่ก็เป็นมือใหม่ เพื่อนๆก็แนะนำได้นะคะ เพราะว่าวันสบายเพิ่งทำ เพิ่งเริ่มทำเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน แต่ว่าสมัครสมัครไว้นานแล้วค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดหรือพูดไม่ชัด หรือว่าเสียงไม่ดีก็ขอขมาอภัยด้วยนะคะ ก็แนะนำมาได้นะคะ ติชม เพราะว่าเพิ่งทำแรกๆใจมันรักค่ะ ก็ท้อเหมือนกันนะ มีคนห้ามว่าจะทำไหวเหรอ เพราะว่ามันยากนะ เราก็เรียนจบก็ไม่ได้สูง เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย เรื่องตัดต่ออะไรนะคะ แต่ก็มีคนปรึกษาอยู่พอ พอได้ผ่านปัญหาเล็กๆน้อยๆไปค่ะ มันก็จะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆการทำช่องแล้วก็ใส่ใส่แถบเนี้ยค่ะ ก็ให้เขาใส่ให้คนแบบรู้จักอะค่ะ ก็ใส่ให้เรา แล้วก็พอใส่แถบเสร็จ เอ๊ะ เขาบอกว่าถ้าช่องเราไม่แท็กหรือไม่ใส่แท็ก มันก็จะหาไม่เจอเวลาคนที่เข้าไปค้นหาเนี่ยค่ะ มันจะไม่เห็นวิดีโอเรา แล้วเราก็จะไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้ถึงคนดูคนที่เข้ามาดูเข้ามาค้นหานะคะ ก็เลย ก็เลยทำ พอมาผ่านมาถึงตรงนี้ก็ ก็ยังมีปัญหาอยู่ค่ะว่า เออ ทำไมมันผิดพลาดอะไร ทำไมมันยอดวิวไม่ขึ้น แล้วไม่มีซับเลยค่ะ ไม่คนตามก็มีแค่เจ็ดคนเอง ไม่รู้จะทำยังไงค่ะเพื่อนๆ ช่วยแนะนำวันสบายหน่อยนะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกมาหน่อยได้ไหมคะ เพราะว่าอยากทำใจรักมากค่ะ เพราะว่าถึงจะท้อบ้างแต่ว่ามันก็ใจมันรักอะค่ะ อยากถ่ายอยากทำอะค่ะ เพราะว่ารู้สึกทำแล้วมันมีความสุขก็จะสู้ต่อไปค่ะ เพราะว่า คือมัน พูดไม่ออกบอกไม่ถูก ใจก็ชอบมากค่ะ เพราะว่าทำผมก็ทำอยู่นะคะ ทำอาหารก็ปูปูปลาค่ะ ทำพวกอย่างอื่นก็อย่างนั้นแหละค่ะ แต่ว่า คือจริงๆแล้วก็อยากจะ อยากจะเก่งๆเหมือนเพื่อนๆนะคะ เพราะว่า ขอให้เพื่อนๆแบบแนะนำมาหน่อยนะคะ ขอให้เพื่อนให้กำลังใจวันสบายหน่อยนะคะ เพราะว่า เพิ่งเริ่มทำอะ ทำผิดพลาดประการใดอะไรก็ขอขมาอภัย พูดจาก็ยังไม่ได้คล่องได้อะไรค่ะ เพราะว่า เพิ่งเริ่มหัดค่ะ ต้องบอกตัวเองว่า ต้องกล้า ที่จะพูด เห็นพี่เสกสรรปั้น YouTube พูดว่าเราต้อง ต้องพูดหน้ากล้องต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพยายามที่จะ ปรับตัวเองให้มีชีวิตชีวา เวลาทำคลิปไปก็บอกตัวเองเหมือนกันนะคะว่า เฮ้ย ทำไมอ่ะ ตัวเองอ่ะตื่นหรือยัง พูดก็ไม่ชัด แล้วใครเขาจะมาฟังขนาดเราดูของคนอื่น เรายังไม่อยากจะ เหมาะผ่านข้ามเลย แล้วใครเขาจะมาดูอย่างของเราใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเหมือนว่าเขาเรียกว่า เนื้อหาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่แถมยังใช้เวลายาวนานนะคะ แล้วกล้องก็ไม่ชัดเจน เพราะเราก็มีกล้องธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ ขาตั้งเราก็ทำเอาเองนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มหัดเรายังไม่มีตังค์ ยัง ยังไม่มีทุน ก็เลยอยากจะทำให้มันมียอดวิวหรือว่ามีคนติดตามมากขึ้นก่อนเนี่ยค่ะ วันหนึ่งถ้ามีเพิ่มแค่สิบยี่สิบคนก็ ก็ดีใจแล้วค่ะ มีตอนนี้มีคนติดตามแค่เจ็ดคนเองค่ะ เพราะว่า เพราะว่าอย่างว่าเราทำใหม่ๆมันก็ยังไม่ ไม่มีคนรู้จักอะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ ไม่รู้จะทำไงถ้าใครที่มีวิธีใดๆที่มันแนะนำวันสบายนะคะ ก็ช่วยบอกวันสบายแล้วก็ช่วยคอมเมนต์แนะนำได้เลยค่ะ จะรับฟังแล้วจะมาพัฒนาปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป ค่ะ แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากแล้วก็ขอ ขอให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้วันสบาย กดติดตามแล้วกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้วันสบายด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ